ตรงนั้นนะเห็นรอยขาวๆนะนี่คือตอนนี้ฝนกำลังจะหยุด นะคะ ก็เลยมีหมอกเมื่อเช้านี้ก็มีเหมือนกัน หมอกลอยเลยนะคะ นี่ ฝั่งนู้นเห็นหลังคา เป็นบ้านพักคนงานของสวนยาง เฮ้ยหมอกลอย ดูทุกคนดู ลอยไปแล้ว เริ่มมีหมอกปกคลุม สวยดีเนาะ ตอนนี้ฝนซาไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องลงไปดู หมอกไปแล้ว ตรงนี้ ก็เกิด หมอกอีกจุดเช่นกัน หลายจุดนะ เห็นไหมคะ เนี่ยตรงนี้ก็เริ่มก่อตัว นี่เองที่เขาบอกว่าฟ้าหลังฝน อันนั้น ที่เขาไปดู น้ำชายเขา ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมกลับมารายงาน หมอกจางๆและควัน ยังมีน้ำไหลมาอยู่ ตรงนั้นดินเริ่ม ยุบแล้ว นก น่าจะออกมาหา นะตัวแมลงที่มันถูกน้ำท่วม แล้วผุดออกมานกเริ่มออกมาหากิน ทางนี้ ท้องฟ้า ก็เริ่มเปิดบ้างแต่ว่าก็ยังมีเมฆดำอยู่เนาะ ดู โอ้ย ต้นไม้ ต้นไม้คงจะชอบ นะ ต้นไม้ที่เราเตรียมเอาไว้จะไปปลูก ได้รับฝนเต็มๆน่าจะสดชื่นน่าดู นะกล้วยที่เห็นเป็นกล้วยเล็บมือนางแล้วก็ กล้วยหอม ในครัวน่าจะเละตุ้มเป๊ะอยู่พอสมควร น่าจะวิ่งดูท่อน้ำ มาดูอีกครั้ง นะฝนตอนนี้ฝนยังไม่หยุดนะคะ ใช่ ฝนยังไม่หยุด ยังไม่หยุดสนิทยังตกอยู่แต่เบานิดลง ดูสีของน้ำในคลอง เป็นไงล่ะ สีของน้ำในคลอง ของนั้นก็ ทางที่น้ำลง น้ำดินยุบไปนะคะ นี่ถังน้ำของเราติดเครื่องกรอง นะคะ พอน้ำในคลองเป็นสีเนี้ย ถึงจะมีเครื่องกรองนะคะ น้ำที่ ปั๊มขึ้นมาก็ยังมีสี ขุ่นๆอยู่ นะ ใช้กันไป ดูอีกครั้ง โอเคนะคะเห็นแล้วเนาะ ต้นยางสงบนิ่ง